มวยสี่หมื่นเก้าช่วงหลังร้อยข้าวโครงดีพ่นเจ็ดพันบาท สวัสดีครับวันนี้ก็พบเจอกับน้องกับฟิวเซ่ดีไทยนะครับพารถเข้าไม่มาชม ทดลองมาแล้วนะครับช่วงล่างดีข้าวโครงร้อยเมยสี่หมื่นพ่นเจ็ดพันกว่าบาทนะครับตัวนี้ D-Max Cab หนึ่งจุดเก้า เอส ราคาเพียงสามแสนเก้าหมื่นเก้าพันบาทพ่นเริ่มต้นเพียง เจ็ดพัน บาทเมยสี่หมื่นอ่ะมาชมกันนี่ชมหน้านะครับตัวเดิมๆโรงงานตัวอีซูโครเมียมนะครับ ตัวไฟนะครับไม่มีกราบเรื่องเลยไม่มองไม่เรื่องไฟแจงว่าง ช่วงล่างดีตัวนี้ครับร้อยนะครับได้ปลายมาร์กมาดูในส่วนของตัวยางนะครับนี่ยางนะครับเป็นยางไม่ยางแม็กซี่ยางปี สองพันยี่สิบสามเกกลองง่ายตั้งสี่เส้นตัวแม็กก็จะเป็นแม็กเดิมจากโรงงานตัวนี้เดิมต่างคันนะครับขับร้อยเน่ เกเม็ดอาร์คให้ดูกันนิดนึง นี่ตัวเม็ดอาร์คนะครับเดิมๆโรงงาน เรียงตัวกันช่วยมาร์กด้านหน้ามาในส่วนเบาะผ้า ไม่มีรอยคาดตะเข็บไม่มีคาดยุกยุยแน่นอนตัวเกียร์เกียร์หก speed นี่ตัวนี้คอนโทรลด้านหน้าสีดำทำความสะอาดได้ง่ายตัวฟ้ายังห่อทุ่งอยู่นะครับนี่ ฟ้าไม่มาข้าวจั่ว อ่าเดี๋ยวปิดก้อนนะครับ ในส่วนของ ผู้โดยสารก็นั่งได้ถึงสามสี่คนก็เป็นนั่งกว้างๆ ตัวน็อตจุดเต็มที่เดิมๆจากโรงงานยังอยู่ครบน็อตไม่มีรอยขั้นอ่ะดูรอบคันนี่ ตัวไฟไม่มีกราฟเรื่องใดๆตัวซี่ก็ยังไม่มาร์กตัวนี้ D-Max เป็นเครื่อง หนึ่งจุดเก้า เอส ตัวนี้ซิ่งมาเร็วนะครับตัวนี้ซิ่งมาเร็ว ข้าวโครงดีช่วงหลังแน่นนะครับปลายไปสุดยอดตัวนี้แม็กเดิมอย่างเดิมอ่าอย่างไม่แรงวิทย์อย่างไม่เดี๋ยวพาไปชมในส่วนของห้องเครื่องกันนะครับ อ่า ตัวคานหน้านะครับนี่ไม่มีรอยชนแน่นอนรถรับประกันนะครับคว้าขอบเครื่องตัว Isuzu ก็ยังไม่มาร์กมอเม็ดเดิมๆจากโรงงานเพ่นเพศนะครับจุดเต็มที่โรงงานหรือว่าตัวน็อตนะครับก็ไม่มีรอยขั้น ตัวฟ้าก็ยังไม่อยู่นะครับนี่น็อตรูเดิมๆโรงงานตัวนี้ ISUZU D-MAX หนึ่งจุดเก้า เอส เปิดเคปเก้าสิบองศาตัวนี้ปี สองพันสิบแปด ราคาเพียง สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทไม่เพียง สี่หมื่นเก้าพัน ผ่อนเพียง เจ็ดพัน บาทเคยที่สนใจจองวันนี้เพียง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทถ้าน้ำมันเครื่องให้ฟรีสามครั้ง สามหมื่น กิโลดอกเบี้ยเริ่มต้นเพียง สองจุดเจ็ดเก้า ลูกค้ามีประวัติดีฟรีดาวขับฟรีอีกเก้าสิบวันสำหรับเคยที่สนใจติดต่อทางเบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า ศูนย์ สาม ศูนย์ สี่ ห้า ห้า หรือว่าติดต่อน้องกับฟิวโดยตรงที่เบอร์ ศูนย์ หก ห้า เจ็ด สี่ ศูนย์ ศูนย์ หก แปด เก้า คิดถึงรถยนต์มือสองไว้ใจเสรีไทยรถสวยนะครับสวัสดีครับ ขับร้อยไว้กันนี่
สอง ถูก ห้า และก็สามและก็สี่ไม่จำกัดใน